ครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน มาพบมาพอกันอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง กับพ่อถินชาวสวนคนเลี้ยงหมาคือเก่าพี่น้อง พ่อถินสิมาไล่ ห่อบักสีดาไล่ให้มันแล้วพี่น้องเมื่อนี้ เอาสิเอาให้มันแล้วภายในมื้อนี้ล่ะ โอ้ยมันยากหลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานกับว่าท่าน บักสีดากับพ่อตัดล่ะพี่น้องก็บ่มีเวลายากหลาย งานก็หลายเฮ็ดกับว่าท่าน โอ้ยแล้วสักเทียเนาะพี่น้องเอ้ย ดันเราสลมสตายพ่อถินก็เลย แล้วเลยล่ะพี่น้องบ้านนี้ โล่งใจได้ละ หมูห่อหมูนี่ หมูพ่อถินห่อไว้หมู ไล่รอบแรกเรียบร้อยแล้วเปิดแล้วบ้านนี้ แล้วแล้วบ้านนี้มิแต่สิไล่ห่อตามปกติ ก็บ่บ่นี่แหละล่ะ บ่ได้เร่งแล้วบาดที่นี่ โล่งใจแล้วพ่อถิน ห้อยปล่อยน้ำใส่เลยพี่น้อง ปล่อยน้ำลงร่องน้ำ เร่งงาน เที่ยวว่าสันยาหลังจับบ่แล้วอย่างเดียว เร่งงานหลายหลาย ลมแห้งครับเลยพี่น้อง เมื่อเนี่ย พอทิ้นห่อไว้กับล่วงก็มี ปัญหากับหลายได้พี่น้องมีลมแห้งๆนี่ ลำบากยากคือกันประตูย่างล่ะ ลมแห้งทางหลายก็เลย ลมแห้งๆมันก็พัดให้ ผ้ากิ่งหัก ที่ดาก็ล่วง ถือลมข้างหลายก็เลย เดี๋ยวเขาไปหาลูกชายก่อนพี่น้องบัดที่นี่ ได้เวลาเข้าบ้านแล้วน้ำไหนพ่อเข้าบ้านแล้วบัด ลูกชายล่ะ อากาศหนาวพาไปเที่ยวสวน กำลังกลับ อากาศหนาวไปลูกไป หนาวหลายมือนี่ ขนาดนี้แดดเลยพี่น้องอากาศเย็นเย็น ไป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 เข้าบ้านลูกเข้าบ้าน น้ำหนาพ่อเร็วๆเลยเนี่ยบ้าน พาเที่ยวถือใจหลาย หาเร็ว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  มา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  เพื่อนล่ะเฮ้ยเสานี่เก่งขนาดเลยเพื่อนล่ะเล่นออกหน้าพ่อเลย ไปไปไป เพื่อนล่ะไอ้กี่มาละ เออ เอาเอาเอาไปไปไปลูกไปพาน้องไปพาน้องกลับ ฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านแล้วบักลา ห้าแลนเที่ยวอย่างเดียวมือนี่เศร้านี่เพื่อนล่ะเบิ่งดูทีมงานเขาอะ พักพวกเขาอะ ลาเล่นอยู่นี่ก็ได้ลูกบ่เข้าบ้านก็ได้เล่นอยู่เดินนี่แหละ <laughs> เอ้ยเพื่อนล่ะเพื่อนล่ะขอนำทีม ดีใจหลายมือนี่พาเที่ยวพายางเล่น สดชื่นขนาดเลย สุดท้ายก็ฝากพี่ฝากน้องนะเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนั่นล่ะ ปีโป้ ออกเที่ยวเช้านี่อากาศหนาว ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามน้องปีโป้ ขอบคุณครับ นั่นแหละ